สวัสดีค่ะ วันนี้มา รีวิวกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้เราจะไปพบเจอกับหญิงออยที่คาริโซเอา สินค้าไปส่งผลิตภัณฑ์จากชีต้านะคะ Professional เดี๋ยวถอดนาฬิกาก่อน อ่า วันนี้ถ้าเกิดใครอยากสั่งสั่งกับหญิงออยได้เลยค่ะซื้อกันเลยก็ได้นี่จะเอาไปให้ นางนะคะน่ารักมากนะเป็นน้องที่น่ารักมากนะคะ ZETAR Professional Makeup Silicone Primer เนี่ยก็คือว่า ของเราเนี่ยมีผสม argan oil นะคะ แล้วก็ทำลักษณะเด่นของเขาก็เลยคือเป็น primer เจลเนื้อใสนะคะพูดไปด้วยแต่งไปด้วย บีบเท่าประมาณเม็ด ข้าวโพดบ้างเม็ดถั่วแดงบ้างเอ่อแล้วแต่นะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้เยอะก็ได้ เพราะว่า มันเปลือง แต่จริงๆแล้วอืมสามารถลงที่คอได้นะคะ แล้วก็การเช็ดตัวของเขาก็คือสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีเพราะจะมีความมันบนใบหน้า ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะความมันเนี่ยทำให้อ่าเราเกลี่ยรองพื้นง่าย หรือว่าลงแป้งง่าย วันนี้เราจะทำกันแบบเร็วๆนะคะ ก็นะคะก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบวินาที ลงปากไปด้วยนะฮะ ท่องไว้ด้วยว่าปากดีปากดี <laughs> อ่าเนี่ยลงปากเสร็จนะฮะ มันก็จะทำเป็นเป็นฟิล์มอ่าอ่าปากปกติเราจะมีรอยย่นใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นอ่าทำให้เรียบเนียนนะคะ เป็นฟิล์มเคลือบนะฮะ ใต้ตาเหมือนกัน แล้วก็มาเก็บรายละเอียดใต้ตา ซึ่งเอ่อคนเราจะมีเส้นที่ใต้ตาอยู่แล้วนะคะ หรือ love eye อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่ให้เขาเข้าไป สมานเรียบ แล้วก็คุณสมบัติของ primer เนี่ยบางท่านอาจจะงง เพราะคนไทยหลายท่านเนี่ยก็จะงงว่าทำไมต้องใช้สำหรับบ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะฮะ อากาศร้อนเวลาบางท่านเนี่ยหน้ามันผิวหน้ามันอ่าไม่ใช่ water like look <laughs> เหมือนเกาหลี แต่ว่า เราเป็น oily เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องสำอางจะไม่ค่อยติดกันนะฮะ จะไม่ค่อยติดกับผิว เพราะฉะนั้นเนี่ย primer เนี่ย ZETAR Professional Makeup Silicone Primer เนี่ยทำเพื่อทำเพื่อตอบโจทย์ ตอบโจทย์ของเอ่อเอ่อคนที่แต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ตามนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ สามารถใช้ได้แล้วก็เอ่อมันจะทำให้อ่าเครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานเดี๋ยวก่อนนะฮะที่ฉันลืมหยิบ รองพื้น วันนี้เราจะลองพื้นกันนะฮะเป็น Make Up Forever ตัวนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าเเวลาที่เล็กใช้เนี่ย เล็กก็ ผสมมานะฮะให้เป็นสีของตัวเองเนื่องด้วยเราเป็นคนผิวสองสีบางทีเราก็อยากแต่งเป็นน้ำผึ้งบางทีเราก็อยากผ่องบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ใส่ strobe เข้าไปด้วยในนี้นะฮะเป็นการกระจายแสง แล้วก็ใส่ รองพื้นอีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นสูตรลับของดิฉันเอง เพราะว่าเป็นสีผิวของดิฉันเอง ผสมมาเพื่อตัวเราเองนะฮะสำหรับท่านใดที่ รองพื้น สำหรับงานโชว์หรืองาน on stage ก็แนะนำให้ขาวกว่าผิวจริงนิดนึง แต่สำหรับเล็กเองเนี่ย เล็กเป็นคนนิยมผิวแทน ดิฉันไม่มานิยมเกาหลี เพราะว่าไม่ใช่ target ของดิฉัน ความสวยไม่จำเป็นต้องขาวเสมอไปนะคะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมาถึงขั้นตอนการรองพื้นเดี๋ยวจะเห็นว่าเล็กรองพื้นง่ายมากนะฮะ ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะลงคอนซีลเลอร์ก่อน เพราะว่าเมื่อวานออกกองถึงดึกมาก ทำให้ ดวงตาค่อนข้างจะคล้ำอ่ะฮะ คอนซีลเลอร์นี่เอ่ออันนี้ใช้ของ Yves Saint Laurent นะฮะ เพราะว่าเอ่อตอนที่ซื้อจากฮ่องกงเนี่ยเอ่อ สีมันสวยแล้วก็ คุณเอ็มแนะนำมาบอกว่ามันบางมากก็ลองใช้ดูหลายๆอาทิตย์แล้วเขา เขาปกปิดนะฮะ แล้วก็บาง ออกกองถึงเที่ยงคืนใต้ตายังอยู่อยู่เลย ฮะ ขออนุญาตใช้กระจกนะฮะ นะฮะลักษณะเขาจะเป็นปากกา ก็เป็นปั๊มปั๊มนะฮะ เสร็จแล้วก็ วันนี้เราจะแบ่งแบ่งคลิปเป็น สองช่วงนะฮะเป็นช่วงของการรองพื้น เพราะการรองพื้นเนี่ยสำคัญมาก จริงๆไม่อยากมองข้าม จริงๆแล้วพอเรามี primer เนี่ยมันสามารถใช้ได้เร็วขึ้น แต่เลยจะให้ดูว่าเออมันขั้นตอนการปกปิดหรือการ เอ่อผิวทำเตรียมผิวเพื่อที่จะรองพื้นเนี่ยสำคัญนะฮะ จากเมื่อกี้ที่เห็นว่าหน้าเนี่ย เมื่อกี้หน้าเพรียวมากยังไม่ได้ใช้เลยเลย นะฮะ แล้วช่วงนี้ เอ่อเปลี่ยนลองใช้น้ำยาเซรั่มผมใหม่ก็แพ้ด้วยที่หน้าผาก จริงๆไม่ค่อยอยากแต่งอะไรมาก เดี๋ยวไปพบหญิงออยเดี๋ยวแพ้ <laughs> เดี๋ยวแฟนคลับหญิงออยว่าทำไมตายแล้วเจ้าของผลิตภัณฑ์ทำไมหน้าเฮือกมาก <laughs> สังเกตเสียงยังแหบอยู่เลย อ่ะ มาถึง แล้วก็พวกคอนซีลเลอร์เอ่อคอนซีลเลอร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมัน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 มีหลายเนื้อนะฮะ เพราะว่าเออ อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีใต้ตาเนี่ยก็ควรจะเป็นบางหน่อยแล้วไม่ควรใช้ใช้เยอะเออใช้แบบเนื้อครีมหนา เพราะมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นริ้วรอยเยอะมากขึ้นนะฮะ ดิฉันก็ปาไปจะสี่สิบแล้วนะฮะ ถ้า ต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วแล้วจะใช้พู่กันนะฮะพู่กันแล้วเป็นไฟเบอร์นะฮะตัด รองพื้นเป็นการเกลี่ยรองพื้นเวลาเกลี่ยเนี่ยเราจะลักษณะวนนะฮะวนวนออกนะฮะวนออกวนออก แล้วก็ตรงหน้าผากนี่ก็จะเป็นการเกลี่ยออกอย่างเงี้ยนะฮะคือลักษณะของโพรงขนคนเราอะนะฮะอย่างเงี้ยฮะ เกลี่ยอย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อกี้พูดผิดวนผิด อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อย่างเงี้ยนะฮะโอเคเริ่มนะคะ เดี๋ยวจะเห็นว่า เหมือนมีมนต้องมนมาสะกด <laughs> วันนี้เราจะแต่งหน้าให้ออกแทนนิดนึงนะฮะ สำหรับหญิงออยก็ นี่พูดถึงหญิงออยเลยวันนี้กำลังกำลังปลื้มน้องคนนี้มากน่ารักมากเอ่อไปดูคาลิปโซมาโชว์ก็สวยแถมแบบว่าน้องเขาน่ารักนะคะช่วยเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยตอนนี้ที่คาลิปโซเหมาไปแล้วนะคะวันนี้ก็จะปาไปห้าสิบหกสิบหลอดละ กลายเป็นว่าไทยทั้งคณะละเนี่ยค่ะก็พวกที่ใช้รองพื้นอย่างคีรานเนี่ยก็คือหรือคีรองที่เขาเรียกกันนะฮะก็ จะรู้ว่าเนื้อเป็นเนื้อที่ stick มากเหนียวมากเป็นแท่งลักษณะเขาเป็นแท่งเหมือนกิฟฟารีนนะฮะแต่ว่าเขาจะเหนียวกว่าแล้วก็ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ดังมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยใช้ก็ก็จะรู้กันว่าเหนียวมากอืมแล้วก็แน่นมากแล้วก็เนี่ยเห็นไหมฮะ ได้สามารถเกลี่ยรองพื้นได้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 เร็วมากเพราะว่าตัว primer ของเราเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพกโครงการนี้เรามาให้หญิงออยดู นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะไปเจอนางที่เอเชียทีค นี่นะ รองพื้นตัวนี้นะฮะมีลักษณะเป็น liquid เขาจะเป็นแล้วก็เป็นเป็นไม่มันด้วยนะฮะ ยังมีอยู่ที่เมืองไทยแต่ว่า สีของเล็กไม่มีไม่มีแล้ว เลิกผลิตไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรดีๆชอบเลิกผลิต อันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่ดิฉันทำ primer ตัวนี้ขึ้นมาเพราะว่าฉันเคยใช้ของนี้แล้วก็เลิกผลิตฉันก็ทำเองได้อย่าให้ดิฉันโมโหนะคะ <laughs> ดิฉันจะผลิตรองพื้นเอง อืม นะฮะ นี่ฮะ วันนี้ไม่ต้องงงนะคะวันนี้เราทำผมเป็นแม่บ้านทหารบกเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งสระผมแล้วก็ไม่อยากไดผมให้ผมเสียซึ่งผมเสียอยู่แล้ว นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยจริงๆเราเพิ่งเสร็จละ เวลาลงนะฮะลงคอด้วยนะฮะกรุณาอย่างงกกันนะคะเพราะว่า <laughs> ดิฉันเห็นหลายท่านแล้วหน้าเป็นราวดวงเดือนมากหมายความว่าเอ่อหน้าลอยมาก <laughs> แต่คอไม่ทราบว่าจะงกทำหรือนี่คุณลงไปเลยนี่เสร็จแล้วขั้นตอนการรองพื้นของเล็กเสร็จแล้วเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราจะลงแก้ม เอ่อแก้มเราก็ยังใช้ลักษณะของ ครีมเหมือนกันเป็น cheek cream ไอยัง love อยู่ที่ Bobbi Brown นะฮะ Bobbi Brown เนี่ยนะฮะ สีเขาสวยดีแล้วก็วันนี้จะมาให้ดูอีกตัวหนึ่งนะฮะเราลองเปลี่ยนมาเป็นนี้บ้างไหมฮะ เราลองใช้ เอ็ม ที ไอ บ้าง นะฮะ การลงก็คือนะฮะ อยู่ที่เต็งที่แก้มนะฮะ เสร็จแล้วควับแล้วก็เกลี่ย แต่เนื้อเขาจะค่อนข้างแห้งหน่อยนะฮะ บางท่านเอามาทาปากก็ได้ จริงๆลักษณะเขาก็เหมือนรองพื้นนะฮะ เสร็จแล้วแล้วก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเมฮอน สีเขาจะอ่อนหน่อย ชมพูน้ำนม อันนี้จะแอปเด็กหน่อย นะฮะตรงนี้ ก็ มันจะทำให้ลักษณะอ่าอยู่ในตั้น undertone ผิวของเราอะนะฮะ จะดูเป็นผิวของเราที่เป็นชมพูออกมานะฮะแล้วก็อ่าทำให้ติดทนนาน มีเพื่อนๆหลายท่านบอกว่าทำไมพี่เล็กเวลารีวิวไม่เอ่อ ทำเสียงเล็กๆบ้างแบบว่าเออจะได้ดูเป็นชะนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเล็กคิดว่า <laughs> มันไม่ใช่ <laughs> เนี่ย ง่ายๆเห็นไหมฮะ จริงๆแล้วมันเกลี่ยง่ายเนื่องด้วยจากการที่เราใช้ primer นี่แหละค่ะดิฉันก็ไม่ได้ว่าของดิฉันดีหรอกค่ะแต่ว่ามันขายดีมากแล้วก็ ดิฉันไม่ได้เป็นคนพูดเองว่าดีเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่ค่ะทั้งหมดลูกค้าที่พูดพูดหมดเลยตามลูกค้าเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนแต่งหน้าเองเราจะรู้ถ้าท่านใดที่ยังไม่ไม่มั่นใจหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองศึกษาดูจากหลายคลิปก็ได้เพราะตอนนี้ไม่ได้มีแต่เล็กคนเดียวที่ทำออกมาเพราะว่า หลายท่านก็ได้ทำคลิปออกมานะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้มาถึงการขั้นตอนลงแป้งเล็กจะไม่ใช้เล็กจะไม่ใช้แป้งใช้พลับฟองน้ำเล็กจะใช้ลักษณะของ พู่กัน เพราะว่าในเมื่อเรา เราเราอยากให้แต่งหน้าแบบอ่อนๆบางๆไม่จำเป็นจะต้องแต่งหนา อืมฝุ่น เห็นไหมคะง่ายไหมคะ ดิฉันจะลองการรองพื้นอ่าจริงๆแล้วถ้าไม่พูดแต่มันจะเร็วกว่านี้แต่ว่าอันนี้เราก็ต้องบรรยายให้ เพื่อนๆแฟนๆครับดูกันว่าเออมันง่ายจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วแล้วก็มาถึงแก้ม แก้มเราก็จะปัดอีกนิดนึงก็คือว่าเอ่อ ไม่ใช่ เอ็ม ที ไอ นะคะเอ่อตัวนี้ก็คือเป็น อ่า Sai Collection นะคะ Blush On Palette นะคะอันนี้เป็น บี สอง นี่สีนี้จะใช้ได้ทั้งคนขาวแล้วก็คนสีสีผิวคล้ำนะคะหรือผิวสองสี นะฮะ เวลาปัดปัดให้อยู่ช่วงโหนกบนนะนะฮะบนถึงกลางนะฮะแล้วเวลาเล็กจุ่มเราจะจุ่มสองสีสังเกตไหมคะทำไมช่างถึงเราต้องแต่งแต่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 จริงๆแล้วคือเป็นการผสมสีแต่อันนี้มันดีอย่างคือว่า เอ็ม ที ไอ เนี่ยเขาเขาเขาผสมไว้ให้แล้วหมายถึงว่าวางสีคู่สีที่ใกล้ไว้ให้แล้วเราต้องจะพลาดยากแต่ถ้าเราไปซื้อเองไปตลาดตลาดตลาดมาจิ้ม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 อ่ะบางทีแบบว่าคุณก็ต้องดูนิดนึงนะฮะว่าสีมันสีอะไร คู่สีที่มันใกล้กันไหมนะฮะการปัดแก้มจริงแล้วอ่ะมันจะต้องมีสองสองสีนะฮะคือสีอ่อนสีเข้มคือลักษณะเขาจะเป็นเหมือนเงาข้างใต้ใต้โหนกแก้มเรา นี่ เสร็จแล้วมาถึงกรอบหน้านะคะดิฉันเนี่ยอ่า เป็นคนนิดนึงก็เนี่ยแต่งแล้วก็ขอให้มันครบ อย่ามันน้อยกับแม่ ก็อันนี้นะคะ Sephora เนี่ยนะคะ ตอนนี้มี shop อยู่ที่แต่ก่อนมีฮ่องกง แล้วตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว ถ้าจะซื้อก็ต้องไปซื้อที่สิงคโปร์เขามีสีที่สวยดี ถ้าใครใครที่เป็นช่างแต่งหน้าโฆษณาหรือเป็นอ่า หลายท่านน่าจะรู้จักเพราะว่า สีเขาจะสวยเขาจะเป็นแทนมาก วันนี้เราจะแต่งหน้าแทนนะฮะ นิดนึง เก็บนิดนึง พอแล้ว แต่เราจะให้สีที่โทนอ่อน เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้เราคือการรองพื้นจริงแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องหนามากจริงๆก็แค่แบบเออปิดปิดในส่วนที่มันเออนิดนึงแบบว่าเออให้มันดูสดชื่นสดใสอะไรเงี้ยค่ะอาจจะสังเกตได้ง่ายๆเนี่ยให้ดูว่า อ่อนมากแล้วก็น้อยมากในการแต่งหน้าของดิฉัน ถ้าแต่ก่อนบางคนแต่งตัวเยอะแต่งหน้าเยอะแต่เดี๋ยวนี้ก็ก็จะแต่งน้อยเอาละค่ะ อันนี้ก็สิบสามนาทีจะสิบสี่นาทีละ ก็คือว่าเออเราก็ได้การรองพื้นที่ เนี่ยค่ะ primer ZETAR Professional Silicone Primer นะคะหรือ ZETAR Professional Makeup Silicone Primer เนี่ยมันตอบโจทย์ได้ง่ายแล้วก็เร็วมากสำหรับการที่คุณจะแต่งหน้าเองนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปว่าเราจะแต่งตากันยังไงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยว ต่อกันภาคสองค่ะ